สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจไหนโอเค เจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะค่ำคืนพฤหัสนะพวกแกนะไปกันที่โมลินิวส์กราวนั่นเองนะจ๊ะตีสามกับอีก สิบห้า นาทีนะหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์จะเปิดบ้านดวลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดยวูฟเนี่ยห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครฟอร์มโคตรดีเลยนะส่วนแมนยูไนเต็ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ยังสเปซสปาตุปัดตุเป๋เอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ว่า head to head การเจอกันล่าสุดของคู่นี้ห้าเกมหลังเนี่ยนะแมนยูไนเต็ดชนะไปสี่แพ้วูฟแค่เกมเดียวเฮ้ยเหลือเชื่อเว้ยเอาตัวเล่นหน่อยแล้วกันที่ข้ามจะลงสนามนะจ๊ะของวูฟบางส่วนนะประตูจะเป็นโชเซซานะครับมีเครกดอสันแม็กซ์คิลแมนตรงกลางเนี่ยทอมมี่ดอยเล่นกับมาเรโอเลอร์มีนาและกองหน้าใช้เปโดรเนโตลากเลื้อยหน้าเป้าใช้มาตุสคุณปู่เฮ้มาตุสคุณย่าเนี่ยนะจ๊ะส่วนแมนยูไนเต็ดนะประตูกลับมาแล้วโอ้ไม่น่ารีบกลับมาเลยองเดรเดอร์ส่งติงโอนาน่าเนี่ยนะจ๊ะแนวรับนะมีดิวโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอยชิบหายฝั่งซ้ายเป็นลุกเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอนะจ๊ะคู่เซนแบ็กเป็นคู่แชมป์โลกนะราฟาเอลเดอะแชมป์โลกสองพันสิบแปดวารานแล้วก็ลิซันโดรเดอะพุชเชอร์จิ๋วมาร์ติเนสแชมป์โลกสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะจ๊ะส่วนตรงกลางนะพี่บ่าวเกษมวิโรจน์นะเล่นร่วมกับคอบบี้เดอะความหวังใหม่ไมนูและกัปตันทีมของเราอย่างบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงทางขวาเป็นไอ้หมุนอันโตนี่ฝั่งซ้ายเป็นอเลฮันโดกานาชายกานาโชและกองหน้าตัวเป้าแม่พอเป้าสะอาดรัสมุสเดอะพักปิงฮอยลุนเดอะชงเองกินเองนั่นเองโอ้ไม่เคยมีเพื่อนส่งให้มันเลยนะและนี่คือตัวเล่นข้ามประจำสนามของทั้งสองฝั่งนะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โหเจ๊ดำมองว่าสูสีมากโอกาสเสมอสูงมากๆเลยนะแต่ยังเชื่อว่าวูฟในบ้านเนี่ยดีพอที่จะไม่แพ้ยูไนเต็ดและมีเหลี่ยมชนะด้วยเพราะว่าเขาเล่นในบ้านได้ดีมากๆในซีซั่นนี้เนี่ยนะต่างจากยูไนเต็ดฤดูกาลนี้เยือนก็ไม่ดีในบ้านก็คาบ้านบ่อยๆวันนี้ดูแล้วน่าจะเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะ วันนี้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในหายรอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย